วันนี้เป็นวันที่30ฤพฤษภาคม2568ซึ่งเป็นครั้งที่30ที่ข้าพเจ้าเปี่ยวันที่ประสานขอถวายเสียงสดัสทะยาสยุขารินและมน่อต่างต่า,ตาตวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสามข้าพาแลจริยาบูชาแดกุบาลจา้าทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมนมีสติอลลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระเพียนชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งท 1. บทกาวพระราชนาฏายรามสมมาสัมพุทโธปกาพุปธรรมกุตายิวเทมิ สวัสดิ์โตภควตาธโมธมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังคังละมามิ สองบทบูชาพระภัยฤพินาศอรหันตสมาธิพุทโธสุจิรังปรินิพุทโธเนหิธะมาโนธานิปรามีหิจติสติยาวชีวังอาหารพุทธังธรรมังสักขังสระนังคตผป้เชมิรัตานติยังธรรมังจรามิโสตินาสามบทสวดชุมนเทวดาสมันตาจักรวาลสวดตะคะจัตุเทวดาสัทธามุนีราชัสสุนันติกามิคตังสเคกามิจารุเปกิริสิคาราตเตจันทริกเควมานีติเปละเทจัขเมตะลุวันนัะเนเคหาวัตุมหิ มมันจะยันตุเทวะชลธละมิสัพเมยคตธรรมนาคาติตตาสันติเกยมุนีวรวัจจังสาทวเมสุนันตตธรรมสมณกกาโลอยมปัจันตาธรรมสัมณกาโลอยปัจตาธรรมัมกาโลอยปัจตาสี่บทสวบุพพะภาคณมการ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตเจรณาคัมมะนปาทัพุทธังสระนังคัจฉามิธัมมังสระนังคัจฉามิสังฆังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิ ขบสือสัจจค리ยคาถานติเมสรนังอังญพุทโธเมสรนังวราเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมหุตสัพพทานติเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวราเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมหุตสัพพทานติเมสรนังังสกุเมสรนังวรายเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมหุตสัพพทาเจตบุตรสติรัตนปนาหมขถาพุทธังนัเมรัตนพุทธสาลีละจิตตังทำเมนะเม รัตนพุทธวิสุทธิสารังสังฆนะเมรัตนพุทธสุสีลท,ทิเีตังนะเมติรัตนังรันตนะตยะวะหังสัมมาสัมโมสติตะวะัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสปะวัตตังอสุมิตะยัมพิปิตเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตทิสะเรสมะมสัสมภเวนะโรเกกทาจิ จจิเรนจปะปตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทุตธสัทธังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญยรูปังโลกัมหิเ,เกหิจิกบฐันจุป,ปะลัพนียังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณะกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวัตส,สุวิสตัมปิสมุปัส,สตังมะนะสิสุทธปปะสสะทฐานัง ปุญ,ญตัติปุญญติกานะมะสมุตตมะปุญนณมโูมังทุกขาปมุจจะนะมุขสะสระนังคตานังปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชะเนยังนิพพานาสัจจิกิริยายุปะนิสยัตถังสัมมากิเลสสะมะ ละโสทนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปเสริมวนียังปาเนหิจาปิสาระนังคมะนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสาระนังขัดตัมหระรัตินทิวังคณะเนสุณมัสมานาปุชเชมะจาปิสสะตังสุปัสสันจะจิตตาตถานุป,ปาริจาริยาสถารตาจะบุญเยนะตถาสุ เกสุกเตนะสขีพระเวมุเตเชนะตัสจัจสถาปิสุวัทิโหตุโยเจทะธรรมะวินะยามหิป,ปะมาณภูโตโรกุตตราพิสมโยนิยโตสุโพชัมตัสโสปะนิสะยะจตายายะอยัมปิโหตุวัตถุ ตเยปริจิตโตสุปัสาทากาโรแปดนมาการะสิทธิคาถายโยจักขุมาโมหะมะลาประกัดโถสมังวัพุโทโธสขโตวิมุตโตมรัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนย,ยังพุทธังวรันตังสิรสานาม,ามิโรกสะนาถันจะวินายะกกันจะตันเตชะสาเตชยะสิทธิโอตุสัมพันตรายาจะวินาสะเมนตุธรรมโอ ทะโยทโชโยวิยตัสสะสะัตตุทัตเซสิโลกัสสวิสุทธิมักคังนิยานิโกธรรมะ ทรัตสารีสาตาวะโอสันติกรสุจินโนธรรมมังวรันตังสิรัสานมามิโมหัตทาลังอุปปะสันตทาหังตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัมพันตะรายาจาวินาสะเมนตุสัทธมัะเนสนาสุขานุโคโยโลกสัสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันตโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตัรธมังวิทตังกับโรติสังคังวะรันตังสิระสานมามิพุทธานุพุทธังสงมาสีละทิติงตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโอตุสัมพันตะรายาจะวินาสะเมนตุก้าบทสวดน้ำม กัรอัาฐานอโมรหตโตสมัสพุทธะมเหสีนโมอุตตะมะธรรมมัสสะวขาดเสวะเตนิทะนโมมหาสังคสปิวิสุทธสีละทิติโนนโมโอมาตยรัตสระรัตนตยัสสะสาธุกางนโมโอมะกาตีตัสสะวิจุตยัสสปินโมกรัปปภาเวนะวิคัจฉันตุปัถวานโมกรานุภาเวนะสุวติโหตุสัพพทานโมกรัสเตเชนะวิธิ มหิโธมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสุดเอวัเมสุตังเอกังสัมยังภะคววสเกสุวิหารติกปิละวัตุสมีมหาวเนมหัตตาภิกุสังเคนัสติปจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกาทาตุหิเทวตาเยปุยนสันนิปติตาหุนติภะควันตังทัศนายาภิกขุสงคัญจะอัตโขจตุนันสุทาวาสกายกานังเทวนังเอตะเทโหสีอย่งโขภะคะวสเกสุวิหารติกปิละวัตุสมีมหาวเนมหัตตาภิกุสังเคนัสติปจมัตเตหิภิกขุ เตหิสเพวะระหันเตหิทัสสหิตโรกาถาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหุนติพักวันตังทัศนยพิกุสังคัจ์จะย,ยันดุนามิยมปิเยนาพักวะเตนุปัสสงตเมยามาอุปัสสงกมิตวะพักวะตุสันติเกปัญเจกาคาถาภาษยามาติอัตโกตาเทวตาเสยยถาปิณัฏฐ์ภะละวะปุริโสสัมปันจิตังวาพาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาพาหังสัมบิณชยะเอวะ,มวะาวาเมวัสุทวเสสุเทวสุปัตตะระหิตา พระวัตโตปุระโตปตุระหักสุทโกตาเทวตาพระขวันตาพิวาเทตวะเอกมันตาฐางสุเอกมันตังทิตะโกเอกตะ เอกาเทวตาภควโตสันต e ang ang e. ิเกอิมังคตังอาพาสิมหาสัมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอัคติมังธรรมสัมยังทักกิตาเยวะอปราชิตตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอาพาสิตตาพิกขวสมาทอังสุจิตตังอัตโนุชุกรมังสุตารถีวะเนตตานิขเอตวอินทริยานิรภัณติปติตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอาพาสิเชตวกีลองเชตวปาลิคังอินทกิลัม จะม่มีชาเตจรันติสุทธาวิมลราชกุปมตาสุธันมตาสุสุนกกติ อตะโคะปราเชวตาปะกวาโตสันติเกอิมังคตังอาพาสิเยเกจิพุทธังสัระนังกตาเสณเตคมิสสันติอปยาภูมิหนิงาหายามนุสังเทหังเทวกายยังปริปุเรสันติเตตะโคภะคะวาพิขัวมันเตสีเยปุเยนะพิทกะเวทะสัสตุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติตถาคตังทัศนียพิคุสังคันจะเยปิเตพิกะเวาเหตุงอติตะมัทานังอรหันต์ต้นสมสังพิทเตสัมปิภะกวนตานังเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหตุสูง สยัตถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตปิเวพวิสันติอนาคตะมัฏฐานังอรหันโตสามาสพุทธาเตสัมิภควันตานงเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยัตถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสมิพิกเวเทวกายานางนามาณิกิตายิามิพิกะเวเทวกายานางนามานิเทศิษามิพิกเวเทวกายานางนามาณิตัณินาตุกังมณสิกโรทัปสิสามิติเอวันพันเตติโคเต พิคุภควโตปัะ,ะ,เเะจัตเสว s ภควาเอสทหโอจัม สีโลกะมนุกกะสามิยัตถภูมมาตัสสิตายสิตาคิริคัพรังปยิตตาสมาหิตาปุถุสีหวสันลินามหังสาปิสัมพุโนโอทาตมะนัสสทาวิปสันะมนาวิลาพิโยปัสเตยัตตาวะเนกปิละวัตวิตโตมันจะยิสัตถาสาวกเกศาสเนระเตเทวกยาปิกันตาเตวิชนาถพิกขวตจตตาปมัตะรุงจตวพุทธสัสสานังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสงสานะทัศนังอเปเกสัตมทักษสงสหัสสังอัตสัตติงสตัเกสาส ศาสนามนุษสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทสุงขุงที่ศาสภาปทาหุงตัณจสพภภานอพิญญาเยาวะวาะกิจวานะจักขุมมาตโตมันจะยิสัทธาสาวเกศาสนเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชนานาถภิกขวเยว,วังอิตยิสัมมิกิระเหนุป ปโสสตัสสาหัสสาวยาขาพิมกพิลาวทวาอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยัสสินโนมัทมนาภิกขมงภิกขุนังสามิติวนังชาสหัสสายเฮมาวตายาขานานตะวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนมธัทมนาภิกขมงภิกขุนังสามิติวนังสาตาคิราติสหัสสายยขานานตะวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนมธัทมนาภิกขมงภิกขุนังสามิติวนังอิเจเตสุลาสาหัสสายยขานานตะวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนมธัทมนา พิกมงศิพิคุณนางสมิตริน,นมณงเวสสามิตาปัจสตายาขนานนาตะว,วันนิโนอทิทิมันโตชุติมันโตวันนาวนันโตยาสัสสีโนโมทามนาพิฆมงศิพิคุณนางสมิตริน,นมณง คุณพี่โรราชคายิโกวิปุลสัตนิเวศนังพี่โยนังสตตสาหัสสัมแยคันนังไปยิุปัสสติกุลพี่โรราชคายิโกโสปปะกัสสมิสิงวันนำปุริมจัดที่สังราชตัลรัตโทปัสสติกันทัปปนาติปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิสัสะ้าหัวโยนทานามาหาปลาอิทิมนโตชุติมนโตวันนวันโตยัสสิโนมธัทมนาปิกามุงพิ่กุนังสมมิสิงวันังตะกินังจัดที่สังราชวิรุทธโหตปัสสติกุมพันธนางติปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิสัสสะ้าหัวโยนาทาปลา อิทธ ah mm ิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสิณมุธรรมนาภิกขุณภิกุณังสมิติมนังปชิมัญจัติสังราชาวิรูปโกปัสสะสติณฆนาติปติมหาราชยัสสิสโสปตปิตัสภาวนท่นนมามหาปลาอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสิณมุธรรมนาภิกขุณภิกุณังสมิติมนังอุตตรัญจัติสังราชากุเวโรตปัสสะสติยักฆนาติปติมหาราชยัสสิสโสปตปิตัสภาวนท่นนมามหาปลาอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสิณมุธรรมนาภิกขุณภิกุณังสมิติมนัง ปุริมะที่สังทัตโตทกินนน้วิรุทธกบจิเมนาวิรูปโกบุเวโรอุตรังที่สังจตตโรเตมหาราชสามัญตาจัตตโรที่สาธธรมลมนาถถังสุวรรณในกปิรวัฒเวเจสังมายามิโนทัสาอคูวัจจันิกาสัทธามายาปุเตวเวเทนทุวิภูจาวิภูโตสหจัตโนกรรมเสตโตจักกินุมันทุนิมันทุจักปนาโทปะมัญโยจัเทวสุโตจามาตลิจิตาเสโนจักขันธโพณโลราชาชันตงสโพอคู ปัญจสิโคใจวัดติมพะรูสุริยวัชชะสายเจจจเยจลาชาโนกันทพสหราชุพิพุทมนาภิกขมงภิกขุนังสมิติงวัดนางอัตคูณนภัสานาคาวสาราสหัจกากัมพลัมสัตลาคูปยาคาสายติพิยามุนาทตรัฐาจะอคุณคายสัสสิโนรวนนมหานาโคโซปะคัสมิติงวัดนางเยนาคารเชสหัสหารติทิพชิชาปักกิวิสุทธชกุเวหายาสาเตวนามชัปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตธานา ขะราชานมสิสุปนัตโตเคมังกาสิพุทโธสันหายิวจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนันสารนะมกังสุปุถังชิตาวชิดหัดเถนะสมุทารสุปัาสิตาปัตตโรวัชวเศเตอิทิมันโตยัสัจสินุกลักรังชามหาภิสมะสุปราธาระเวคาษาวิปจิตติสุติจจะปาราตนมุจีสหัสตันจะพริปุตตานังสเพเวโรจนามังกาสนาหิตวะพะลิงเสนังราหุมันทะมุปาคขบูสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสัมมิติงวะนังอโปจเทวาปะ ทวีจัตเตโชวยุทาคามุวารุณาวรุณาเทวโสมุจจยัสสาสหไมตตกรุณากายิกาคุเทวยัสสิน ถ้าเสตเตถ้าสทากยสพินานัตวันนี้นทีมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสศนณุมาธรมนาภิกุณังสมจริงวันนเวนทูจัตเทวสหะลิจัสมาจัตุเวยมาจัตสูปนิสาเทวจันทมากูปุรากิตาสุริยสูปนิสาเทวสุริยมากูปุรากิตานักขันนิปุรากิตาวะคุมันทวลาหการวสุนางวสุวศิโสโคปะคปุรินทโตถ้าเสตถ้าสทากยาสพนานัตวันนี้น่ิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสศนณุมาธรมนาภิกุณังสมิงวันนอัตคู ปุเทวชละมกิจสิทธิคาริวาริจตตาจโรชาจอุมาบุญพาิพัสินวรุณาะธรมาจัจตาจาเนชกาสุริยะลุจิลากูอูวะตสวณสินห์ทศเสตะสัทกยะสเปนนันตวันนินุตมันตชติมันโตวันะวันโตยัสสินมาธรมนาปิกะมูพีุ่นางสัมมิติมนังสัมมนามหาสัมมนามนุษสามนุสตมากิธาปปตุสิกาโกกมนปงปทุสิกาตโกอริยเทวเจารุิตะวศิโนปละธามาปละคากุเทวยะสสิ ただ、たさたかいやすくなら、と、わにのいっても、と、ち、ても、と。 โดยสศศิลป์นรธรรมนาภิกมุโมภิกขุนังสมิธิมนังสุกาคารุมหาอรุณาคุเวคณาสาสหโอทาตะไครหาปะโมคขาอุเทววิจกนาสธรรมตาหาลักชามิสกาจายสศิลป์นธทนายังอาคาปัจจุโนโยทิสาภิวสติทเสตเตทัสตากยาสเพนนตุวันิโนอิทิมโตจิติมัโตวันวันโตยสัิลป์นรธรรมนาภิกมุโมภิกขุนังสมิธิวณังเขมิยาตุสิตายามากตะกาจายสศิลป์นรพิทกาลำมาเสถาชตินามาจารสวรรณาลติโนอาโคอทาโคปะรินมิจตาทเส ทัตย์กัยาสเปญยัางนันตตอนนี้นุยิยมันโตชุดทีมันโตววน,ตว,นวันโตยักษ์ศรีนังวัธรรมนาพิกมุณพิกุมังสันมิจรงิงวัน,น,มมน,นาง สติเตฏฐิวัติกายาสัพเพนนาตตวันีโนนามันวะเยนะอากันชนเยจันเยสัติสาสหะปุทุชาติมักีลังกคตินนมานาสวรตะเคมคตารังนัคันจันทวัสิตาติตัำสุพรมาปรมโตจักปุตตาอิธิมโตสหัสสังกุมาโรติโสจารสุปัสสัมิติวะนังสหัสสพมะโลกานังมหาผมาพิจิตติปะวันโนชุติมันโตพิสมากโยยัสสิโสตเสถาอิสราคคปัญเจกะวะสวัตติโนเตสัญจปัชโตอาคาริโตปาริวาริโตเตจัสสเพียปิกันเตสิเทเทเวสพม มรเสนาภิกามิปัญสักกันหัสสะมันทียเอตขันธะปัญจธะลักขินามันทะมัตถุสัมมันตาปริวาเลทะมาวมุนจิทักุจินงอิติทัตถะมหาเสนาอัตตานาเสนาปิสยิปานิสนาตละมหาจัสรังกตวนาเพระวังยถาปวุสโกมิโคธนะยันตสวิชกุตตะทโสปัญฑาวติสังคุโตอสยังวเสสตจัตสัพพังปิญญาวาววิปิทวานาจัขุมมาจโตมันจะยิสัทธาสาวาเกศสัสนีนาเตมรัสยนาภิกันตาเตวิชนนาสัพพะโว เตจะอาตปามากกะรุงสุตวัตพุทธศาสนางวิตตราเคหิตปกามุงในสังโลมัปปิชยุงสเพวิชิตสังคามาพระยาติตายสัตสิโนมทันติสาเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสิบเอ็ดปศุมังคลาสกตังอเสวนาจะพลนางปันติตานันจะเสวนาปูชาจัปูชนียังเอตามังคลามุตตะมังปฏิลุปเทสะวาโสจะบุเพจักตะปุญญาตะอัตตะสัมมา ปับนี้ที่จะเอตัมังคลามุตตะมังปะหุสัจจะจะสิบปัญจวิณโยจะสุขสิกขิโตสุภาษิตาจยาวจาเอตัมมังคลาม,ามุตตมังมาตาปิตุอุปทานนังอุปปุตตะทารสัสังขโหอนาคุลาจะกรมมันตาเอตัมังคลาม,ามุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะการนันจะสังขโหอนวาวชานิกรรมานิเอตัมังคลาม,ามุตตะมัง อรตีวีรตีปปา,ปามาชัชป,ปานาจะสัญญโมอปะมาโทจะธรมเมสุเอตัมมังคะะมุตตะมังคะระโวจะนิวโตจะสันตุธีจะกตตัญุตากะเลนะธรรมะสวนาังเอตัมมังคะะมุตตะมังขันธิจะ โสวจัตสตาสัมนานันจทัศนังกเลนะธรรมะสากัจฉาเอตัมมังคละมุตตมังตะโปจะพรมจริยันจอริยสัจนะทัศนังนิพพานะสัจฉิยริยาจะเอตัมมังคละมุตตมังพุทธะโลกะธรรมเมหิทัตติตังยสนะกัมปติอโสกังวิระชัง เหมังเอตามังคลักมุตตมังเอตาทิสานิกตะวานสัพพัทธะมะปราชิตาสัพพัธธปปรรทพธ,ธโสจิงขัติตันเตสังมังคละมุตตมันติ สิบสองโมสตรรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนปบณิตนะโนสัมังอธิตถาปเตนะอิตัมปิพุทเทรัตนบณิตานเเตนะสัจเจนะสุวติโอตุยังวิราคังอัมตังปณีตังยัตชกกาสกยามุนทีสมาหิตโะเตนะธรรมเมนะธรรมติกินจิอิตัมปิธรรมเมรัตนบณีตางเอเตนะสัจเจนะสุวติโอตุ ยามพุทธเสถุปริวันณีสิจิงสมาธิมานันตะริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสัมโมนวิชติธรรมปิธรรมเอรัตนบันทายเตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุเยปุคคาระทัศตันปัสสะถาจตาริเอตานิยุคานิหุนติเตตกิเนยญสุขตัสสะสาวกเอเตสุทินานิมหพลานิธรรมปิสังเกตรัตนบันทิตาเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุเยสุปยุตตาณมาสะทัดเหนันิกามิโนโกตะมัสสะนัมหิเตปติปตาอมัตตังวิัยหัรธรรมมุธานิพุติมุจฉะมานาอิตัมปิสังเกตรัตนบันทิตายเต ะสัจเจนะสุวติโหตุกีนังปุระนังนาวณทิสัมภวังวิรัตตาจิตตายะติเกพาวัสมิงเตขีนพิชาวิรุธิฉันทานิพันติทีระยัตายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนานันเอเตาะสัจเจนะสุวติโหตุสิบทสวดธรรมบทสหสวะอัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจัง ยาจาย,ยังอิตราปรชาอตตะทันตัสสะปวสทานิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทโวนคันทโพนะมาโรสหพรมมุนาชิตังอป,ปะชิตังกอิราตถารูปรสัสตันตุโนมบทสวดเกตปุตตะสูบภาสิตะมิตังเตนะภควาตาชนะตาปสัสต,ตาอรหัตตาสัมมาสัพพเทนะเอตะ เอทัตุมเมตุมเหมาอนุสะเวนะมาประรัมมะประรายมาอิติกิริยามาปิตากะสัมปทานเนนะมาตะกเกตกะกเเหตุมานยะขะเหนะ มาอาการะปะริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภพระรูปตายะมาสัมโนโนคุยทาตุมเมเหอตตนาวชาเนยัถาอิเมธรรมาอากุศราอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวินยุขระอิตาอิเมธรรมาสามตัตาสามาธินาอาหิตายะทุกขายะสังวัตติอตตะตุตมเมเหปะชะเหยาายทายะทะยัต ตุมเหอัตตะนาวะชเนยยาถาอิเมธรรมากุสราอิเมธรรมาอนัวชาอิเมธรรมาวินยูปสัสสาอิเมธรรมาสัมัตตาสมาธินาหิตายสุขายสังวัตติอัตตุเมเหอุป,ปสัมปัชะวิหะเรยถา,าติ สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตมมปะมายุงฉรูปนิตสะนะสัสสนติตานาเอตังพยังมะระเนเปขมนโนปุญญาณิกยิราถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตมมปะมายังฉรูปนิตสะนะสัสสนติตานาเอตังพยังมะระเนเปขมโนโลกามิสังปชะช เหสันติเปโขโยทะกกเยนะสังยะโมวาจายะอุทธเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะหติยังวิชีวิมาโนปะกะโรติปุญญังธรรมโมหะเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขะมาวะหาติ เอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนะทุกขติงัจฉันติธรรมจารีสัพเพสังฆารานิจติยะธาปัญญายปัสติอัตนิพินติทุเขเเอสะมัคโควิสุทธิยาสัพเพสังฆาราทุขขาติยะธาปัญญายปสติอัตนิพินติทุเขเเอสะมัคโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตตาติยะธาปัญญายปสติอัตนิพินติทุเขเเอสะมัคโควิสุทธิยาสิบหกปุสวดอปันนคปชาโดอปันนะการถาะเมเกทุติยังอาหุต กาเอตะธัญญายเมทาวีตังคันเหยะ ปัน,นะกังพหุงเวสระนังยันติปัพาตานิวนานิจะอารามะลุกขะเจตยานิมนุสสาพยาตชิตาเนตังโขงสระนังเขมังเนตังสารณมุตตะมังเนตังสารณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสำคัญจะสระนังคตโตจาตาริอริยะสจจานิสัมมัปปัญญายาปัสสติทุกข,ขังคุกขะสมุปปาทางทุขาาากขสะจะอติกมังอริยันจะอัถถังกังทุกข,ขูปะสะมะคามินังเอตัง โคสะน,นังเขมังเอตังสารณะมุตตะมังเอตังสารณะมาคัมมะสัพพทุกขาปะพุจจติ17บเปสวดพระเถกรตตะคาถาติตัน นันวาคเมยยะนับปะติการเขนนานคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยตติตามไปนั้นตังอปัตตันจะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุปนังจะโยตมังตตะตะวิปัสติยสังทีรังสังกุปังตังวิทามะลุกปรูหะเยก็บุคคลไดเห็นแจ้งธรรมะปจุบันไม่งอนง่ายไม่คอนแคในธรรมะอนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทมนั้นหนึ่งหนึ่ง เสในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้คมตายในวันพรุ่งนี้ฮินโนสังขารันเตนะมหาเสนในน้ำมัจุนาเพราะว่าวามปัดเพียงกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาจากปิงโอโหารตัมมัตันที่ตัง,งตังเวปเทกราโตติสันโตจิกเตมุนิติปรมุนีผู้สงบย่อมเรียงบุคคลผู้มีปกติอย,อย่างนี้มีความเพียงไม่เกิดทานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยปะกาลชนิแล18บทสวยปิญหาปัญจเวกะคณะปะทะ ชราธรรมมหิชรังอนติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมหิพยาธิอนติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมหิมรณะอนติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเปหิเมปิเยหิมนาเปหินาภาววินาภาวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมัสกรรมหิกรรมมทายาธากรมาย โยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสสารณาเรามีกรรมเป็นขององคตมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิกรรมรยนังว่าป้าปากกลางว่าตัดสัตยายาภวิสามิเราทำกรรมอันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหยีอภินหังปัจเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทินสิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาชนิทุขาพยาปตาชนิ พยาสกปตตาชนิดสุกาหุนตุสเพปิปานิโนอิตาวตาจามีสัมพจังบุญญาสามปจังสเปเทวานุโมทันตุสามภสามปฏิสิทธิยาธนังทัทธุตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพทาภาวนาภิรตาหุนตุขจตุเทวตาคตาสเพพุทธาพะลัปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพัธมิสัพปโซยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพริจะเรตหิงตหิงตาธรรมะเททานเนนัพวันตุปชิตาโสติงกรณเตทาวิหาร มัลทะเลเทราจัมมัชานาวกาจัพพิโวาสาราบิกาธานะปฏิอุป,ปสาการคามาจาเทสานิขามาจะอิสราสัมปาณพุตตาสุขิตาภวันตุเตชรา,าพุทธายปิจอันทสัมภวาสังเสตชาตาอัตโวาปะป,ะปาติกานียานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสาการณตุสังขยังถา,าตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทธราจพุครา,าสังคโคหตุสัมโควะอัต อธายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุจัตมโมสเพปิธรรมะจริโนวุติมสัปปาปูเนยามะธรรมเออริยะปะเวทเตยี่สิบเอ็ดบ,บทสวดสภปฏิทานาคาถาบุญยสิทานิกัสตายานัญนานิกะตะนิเมเตสันจะพะคิโนโหนตุสันตาสัตตา,ตา,ตาน,นตาปะมานก,กาเดปิตาคุณะวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฐามาจายทิฐาวา อันเยมัชชตเวริโนสตาทิถันติโรกัสมิงเตภุมมาจาตุโยนิกาปัญเจกะจกตุโวการาสังสะรันตาภวะเวยาตังเยปฏิทานมเมอนุโมทันตุเตสตยังเยจิมังนัปชานันตเตเทวาเตสัมนิเวทยุงไมายาทินนานบุญญานังอนุโมทนะ เหตุนาสพเพสตาสธาสนขนตุเวราสุขชีวิโนเขมัป,ปะทันจะปรปนตุเตสาสาสิทธะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเว้นตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกำเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่าน ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ตั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรันาตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความุึกวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทง้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดส,สาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินุณโดยมูลนิธิสมเด็จพระยานสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้้างขึน ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคํามงคลในพระคถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธุป,ประการด้วยเถิดสาธุ